ข่าวด่วนทุกคน
เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงถวายเสียงทะลุล้านจริงๆนะครับ ล่าสุดทุกคนอัพไม่กี่ชั่วโมงครับ ตอนนี้เนี่ยยอดวิวแตะไปเกือบล้านแล้วนะครับสำหรับวินาทีที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ได้มีการร้องเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ กับบทเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนครับ ถวายเสียงให้กับหลวงปู่ศิลาครับทุกคน ซึ่งหลวงปู่ศิลาเนี่ยขอให้น้องร้องเพลงนี้นั่นเองครับทำเอาวันนี้ครับทุกคนกลายเป็นกระแสว่อนโซเชียลกันเลยทีเดียวสำหรับคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถวายเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนวันนี้เรียกได้ว่าเรตติ้งพุ่งสุดๆนะครับ ทางด้านนะครับทุกคนแฟนเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดครับทุกคนได้ลงคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เลยครับ ยอดวิวเนี่ยกำลังจะทะลุล้านครับทุกคนท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายนะครับ ยอดวิวเนี่ยตอนนี้ก็คือแบบโอ้โหจะแตะไปถึง แปดแสน วิวแล้วนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับคนกดไลค์เนี่ยทะยานสู่ ห้าหมื่น คนกดไลค์นะครับคนแสดงความคิดเห็นเนี่ยทุกคนเรียกได้ว่าเพียบกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับก็ต้องบอกว่าขนลุกเหมือนกับทุกคนนะครับที่ได้ฟังน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยร้องเพลงถวายเสียงให้กับหลวงปู่ศิลานะครับและที่สำคัญครับทุกคนบอสโจเนี่ยก็ยังเผยอีกนะครับว่าหลวงปู่ศิลาครับทุกคนได้มอบของวัตถุมงคลเนี่ยให้มากมายกันเลยทีเดียวครับวันนี้วินาทีหนึ่งนะครับทุกคนบอสโจเนี่ยเล่าว่ามีสิ่งของนะครับตกหล่นลงมาต่อหน้าบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเหมือนหลวงปู่เนี่ยท่านต้องการที่จะให้พ่อโจนั่นเองครับวันนี้ได้ของมงคลมานะครับไม่ว่าจะเป็นตะกรุดนะครับพ่อโจเนี่ยก็เอาใส่นะครับทุกคนในสร้อยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มอบให้ในวันเกิดนั่นเองครับ
และจะมี ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยขนลุกกันไปตามๆกันนะครับ วินาทีที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยร้องเพลงนะครับเรียกได้ว่าเสียงก้องกังวานกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ทุกคนได้ชมคลิปดังกล่าวแล้วรู้สึกยังไงบ้าง อุ้มอิมก็ติดตามกันแบบเรียลไทม์กันเลยทีเดียวครับ นอกเหนือจากนั้นครับทุกคนที่ต้องบอกว่ากลายเป็นกระแสกลายเป็นไวรัลเลยสำหรับวันนี้นะครับ นั่นก็คือ เอฟ ซี แฟนคลับที่มารอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเยอะมากๆเรียกได้ว่าต่อคิวขอถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งเยอะมากๆครับวันนี้นะครับทำเอาแบบว่าโอ้โหแฟนๆเนี่ยลงรูปกันอวดกันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ที่วัดหลวงปู่ศิลาครับหลังจากพิธีนี้จบครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะเตรียมตัวครับที่จะไปแสดงมินิคอนเสิร์ตที่ร้านจอเจริญนะครับทุกคนอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโอ้โหแฟนๆเนี่ยก็จองโต๊ะอะไรแบบเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้และยังมีไลฟ์กลุ่มปิดด้วยสำหรับเย็นนี้นั่นเองครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ทุกคนครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้มีการลงข่าวไปเนี่ยพอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าหลวงปู่เนี่ยโอ้โหไม่ค่อยได้ มาชื่นชมใครแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ให้ทิปใครง่ายๆแบบนี้นะครับวันนี้หลวงปู่ศิลานะครับให้รางวัลน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจำนวนเงินห้าร้อยบาทครับทุกคนนี่คือสิ่งที่ทุกคนอยากให้อุ้มอิ่มไปสืบต่อนะครับว่าแบงค์ห้าร้อยเนี่ยมีเลขอะไรบ้าง ไม่พลาดแน่นอนครับเดี๋ยวอุ้มอิ่มข่าวกระแสจะไปสืบมาให้ทุกๆคนนะครับวันนี้เป็นอะไรที่แปลกมากๆครับทุกคนตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้าไปกราบท่านแล้วนะครับแล้วท่านก็ให้น้องเนี่ยร้องถวายเสียงด้วยเพลงแม่ฮันนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่แปลกนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายครับว่าแปลกนะครับที่ท่านเนี่ยร้องไห้ออกมาด้วยความปิติ ตอนที่ได้ยินเสียงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงนะครับทุกคนและที่สำคัญเลยคือให้ทิปด้วยที่สี่ห้าร้อยบาทครับสุดยอดมากๆเลยแล้วก็ให้เงินขวัญถุงนะครับกับทางด้าน เหล่าคณะนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ไปร่วมพิธีในวันนี้ด้วยนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าไปเอาพรเนาะจากท่านครับแล้วก็กลับมาสู้งานกับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้ก็นำทีมโดยบอสโจซอนุชนะครับแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็ถือว่าตอนนี้โอ้โหเต็มโซเชียลไปหมดแล้วนะครับกับวินาทีที่น้องเนี่ยร้องเพลงถวายเสียงนะครับเชื่อว่าวันนี้จะกลายเป็นกระแสแล้วก็จะกลายเป็นไวรัลอีกแน่นอนและสำนักงานข่าวต่างๆจะไปตีข่าวกันแน่นอนครับสำหรับเรื่องนี้นะครับทุกคนในส่วนของ ไลฟ์วันนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่ทุกคนเนี่ยอาจจะได้เห็นมุมกล้องของทางด้านสาวน้อยเพชรเพชรบ้านแพงเนี่ยถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งเยอะหน่อยแล้วก็ไม่ได้แพนไปที่หลวงปู่ศิลาใช่ไหมครับเพราะว่าเนื่องจากว่าทางวัดเขาก็มีกฎนะครับในการถ่ายทำด้วยว่าถ่ายได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหเราก็คือแบบนะได้ดูกันแบบอิ่มๆเลยนะครับกับการที่น้องเข้าไปกราบหลวงปู่ศิลาซึ่งเป็นวินาทีที่ไม่นานนะครับเป็นนาทีที่ไม่นานมากๆแต่รู้สึกว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับที่น้องเนี่ยได้ร้องเพลงถวายเสียงกับท่านนั่นเองครับทุกคนโอ้โหวันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งด้วยกันแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นคู่พ่อลูกซูเปอร์สตาร์คู่บุญของจริงนะครับที่ไม่ว่าจะมีเวลาว่างตอนไหนนะครับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะเดินสายทำบุญตลอดแล้วก็จะเดินสายนะครับไปกราบขอพรเนี่ยอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับจะบอกว่าสองพ่อลูกเนาะเวลาที่เขามีเวลาว่างเขาก็จะไปทำบุญตลอดช่วยเหลือคนนะครับไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิต่างๆครับทุกคนบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะช่วยอยู่เสมอ บางทีเขาก็ไม่ได้อยากจะออกสื่อนะครับทุกคนแต่บางทีที่ออกสื่อเนี่ยก็ที่เราเห็นก็จะมีมูลนิธิเพื่อคนตาบอดนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นที่พ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปเยือนนะครับเรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยก็แห่ชื่นชมในความน่ารักของคู่พ่อลูกนะครับและวันนี้เราก็ยังได้เห็นอีกนะบรรยากาศที่พ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเข้าไปกราบหลวงปู่เข้าไปทำบุญแล้วก็วันนี้มอบเงินด้วย หนึ่งแสน บาทนะครับทุกคนให้กับทางวัดด้วยสุดยอดมากๆเลยครับนี่คือที่สุดแล้วนะสำหรับทางด้านพ่อโจเนาะเหมือนกับว่าทำบุญแล้วก็ขอพรจากท่านเนี่ยงานก็จะได้เข้ามาปังๆนั่นเองเหมือนที่วันนี้ทางด้านผู้จัดการมาเดี่ยวได้มีการโพสต์บอกว่างานเข้ามาอีกห้าคิวรัวๆเลยนะครับทุกคนสำหรับงานมินิคอนเสิร์ตของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับสาหร่ายเท่าแก่น้อยครับทุกคนงานปังจริงๆนะครับนี่แหละครับเขาถึงบอกว่าให้ไปเท่าไหร่ก็ได้กลับคืนมาเท่านั้นจริงๆนะครับอย่างที่น้องเนี่ยก็ช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่าวันต่อมาเนี่ยโอ้โหคิวงานก็มากันแบบรัวๆเลยงานของพ่อโจก็เข้ามากับงานที่ไป on tour ประเทศญี่ปุ่น สี่ถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเนี่ยบอสโจเขาทำความดีมาโดยตลอดนะครับช่วยเหลือคนครับช่วยปลุกปั้นคนช่วยให้โอกาสคนนี่คือสิ่งที่บอสโจทำมาตลอดและสิ่งที่ตามมานั่นก็คืองานเงินนั่นเองนะครับนะวันที่ สี่ถึงสิบเอ็ด นี้นะครับแน่นอนว่าน้องอุ๋งอิ๋งไม่น่าจะได้ไปด้วยเนาะเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีงานอยู่ที่มอขอนแก่นนั่นเองใช่ไหมครับทุกคนที่ทุกคนแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาก็นี่คือพ่อลูกคู่บุญที่ต้องบอกว่าปังมากมายจริงๆนะครับนะอ่ะวันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนก็ต้องต้องขอบอกเลยนะครับว่า แฟนๆส่งมาให้ดูเยอะจริงๆแต่ว่าอุ้มอิ้มวันนี้อุ้มอิ้มคืออ่านข่าวแบบ real time เลยหลายคนก็บอกว่าโอ้โหเร็วมากอุ้มอิ้มนะเพราะว่าอุ้มอิ้มก็คือดูแบบสดๆเลยวันนี้ทุกๆระเบียบนิ้วเลยว่าวันนี้เนี่ยเขาถ่ายทอดสดอะไรบ้างนะครับวันนี้วินาทีที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้าไปเนาะทุกคนเหมือนมีความรู้สึกว่าเหมือนสสท่านหนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่าคนเนี่ยมาแห่ต้อนรับมายืนต้อนรับตรงข้างหน้าแบบเยอะมากๆเลยแล้วก็ขอจับมือกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับจนน้องเนี่ยได้ขอตัวเข้าไปกราบท่านหลวงปู่ศิลาก่อนนั่นเองครับทุกคนแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องราวที่แปลกนะครับนะ อ่ะตอนเนี้ย อ่ะเดี๋ยวไปฟังอีกรอบก็ได้นะครับ
เปียกหมอนยิ่งซ้ำยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยที่สุดมองร้องไห้ในห้อง เป็นอา
อันนี้คือถูกแชร์มากๆครับทุกคนบนแอปพลิเคชันดำนะครับตอนนี้คือคนเอาไปแชร์กันเยอะมากแล้วก็บางคนเนี่ยก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าขนลุกนะครับวินาทีอุ๋งอิ๋งร้องถวายเสียงนะครับ ยืนยันได้เลยครับว่าหลวงปู่น้ำตาซึมอ่ะอันนี้อันนี้เราเห็นจริงๆเนาะอุ้มอิ้มก็เห็นเนาะเพราะว่าเป็นค่อนข้างที่จะเป็นมุมซูมที่ชัดมากๆนะครับทุกคนคือเป็นกล้องน่าจะเป็นกล้องของทางพี่นิกกี้หรือแอดมินมหาเนี่ยครับที่มีการซูมไปที่หลวงปู่นะครับและหลวงปู่ก็มีอาการร้องไห้จริงๆครับทุกคนเนาะกับการที่น้องร้องเพลงถวายเสียงนี้นะครับโอ้โหทุกคนอ่ะวันนี้ก็ นะวันนี้เชื่อว่าต้องมีสักคลิปที่หลายล้านแตกแน่นอนครับตอนนี้ต้องบอกว่าคนเนี่ยเข้าไปดูนะครับตอนนี้ช่องสาวน้อยเขาได้มีการลงคลิปแล้วนะครับวินาทีที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยร้องเพลงถวายเสียงนะครับทุกคนก็สามารถเข้าไปดูคลิปเต็มๆได้เป็นคลิปห้านาทีนะครับทุกคนที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการลงเอาไว้นั่นเองครับทุกคนอ่ะก็เข้าไปดูกันได้เลยในตอนนี้สุดยอดมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ